อาทิตย์นี้ผมเจอ ทุกคนเยอะแล้วบอกว่า
คนเยอะตื่นเต้น
จริงอ๋อ ตื่นเต้นแล้วประทับใจแล้วครับผมอยากซักผมครับ ซักผมทุกคนครับ
โอ้น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวขอฟังเสียงให้น้องแดนชื่นใจนิดนึงหล่อไหมคะ รักไหมคะ โอป้าไหมอ่ะ โอ้โห เขินเลยโอ้หน้าแดงแล้วอ่ะเขินไหมคะเขินไหมคะ
อ่ะ
เขิน
คอน
Are you shy?
อายครับ
Yeah เขินมาก
อ๋อผมชอบเล่นเกมด้วยครับอ๋อ Nintendo
อ๋อ
<laughs> ด้วยครับ
relax พักผ่อนแล้วก็เล่นเกมเอาละค่ะนะคะเอาล่ะตอนนี้เห็นน้องแดนแบบตัวจริงเสียงจริงเหมือนอาบน้ำวันละลายโอ้โหอย่าเพิ่งยังไม่ได้เสยเลยอะสาว
ใช่ครับ
นะคะขอแบบหล่อๆแบบกินใจแฟนๆให้ใจฟูกันไปเลยแบบเสยผมเลยพอไหมคะ
เอาไม่พรมยัง
เขิน
โอเคครับ
มาข้างหน้าก่อน
อ๋อบัวไอไปดี
เขินมาก ข้างหลัง อ่ะเสยผมหล่อๆหนึ่งสองว้าว ตายแล้วนึกว่าแฟนคลับจะเขิน
จริงๆไอที่สุดครับ
อายมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ชัดอ่ะเอาอีกไหม ขออีกรอบนะหนึ่งสองว้าของแท้ คิมิโนโตะมาก
อ๋อครับ
แต่ว่า สคริปต์ไม่ได้คุยกันด้วยนะ น้องแดนเก่งที่สุดในขอกำลังใจหน่อยน้องแดนเก่งที่สุดค่ะ แล้วที่ฉันจะร้องเพลงอะไรเอ่ย <laughs> อ่ะน้องแดนลำสักนิดหนึ่งได้ไหมแฟนๆขอมา
อ๋อมีอ๋อ อ่ะไม่มีเพลงครับ
ไม่มีเพลงก็ทำได้หรอ สุดปัง ไม่มีเพลงแล้วทำยังไงดี
อ่า
เวลาเราลำเราทำไงคะ
ทุกคน
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกไม่ได้ จังหวะนี้ยังได้อยู่ไหมได้หรอได้จริงหรอโอเคพร้อมนะ ช่วยกันร้องนะเอาเพลงที่น้องแดนลำได้ ซ้ำ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้แกล้งแกล้งแกล้งเขินอยู่ เยอะ น้องแดนจะไปที่บูธด้วยตอนท้าย แต่ว่าเรามาเข้ากับกิจกรรมสนุกสนานกันก่อนค่ะนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ น้องแดนค่ะ เราจะสุ่ม ผู้โชคดีค่ะ Lucky Draw
อ่าอ๋อจริงเหรอครับ
เราจะมี Lucky Draw สำหรับนะคะ คนพิเศษของน้องแดน แต่ต้องมีดวงนะ เพราะว่าในเนี้ยเรามีรายชื่อตั้งแต่number ที่ 1 จนถึงทุกท่านเลย น้องแดนค่ะเราจะจับทั้งหมด 5 คนมาร่วมกิจกรรม